สวัสดีค่ะ พบกันกับพึ่งเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ก็เช่นเคยค่ะ พึ่งมีความสวยความงามมาฝากนะคะ เรื่องความสวยความงามในราคาเบาๆต้องยกให้น้ำผึ้งไลฟ์สไตล์ค่ะ วันนี้พึ่งจะให้ทุกคนไปหยิบไข่ไก่ที่ทุกคนกักตุนไว้ที่บ้านนะ สักหนึ่งใบค่ะ เอามาใช้นะคะ เอามาใช้ทำมาร์กหน้ากัน ไข่ไก่หนึ่งใบ แล้วก็น้ำมันมะกอก น้ำมันมะกอกนี่คือน้ำมันมะกอกที่แบบว่าเอาไว้บำรุงผิวบำรุงผมแล้วนะคะไอ้พวกน้ำมันมะกอกที่ทำอาหารไม่ต้องนะคะ ใช้แต่น้ำมันมะกอกที่บำรุงผิวเรา แล้วก็ไข่หนึ่งใบนะคะ เดี๋ยวเพิ่งมีวิธีทำให้ทุกคนดูนะคะ แล้วเพิ่งก็ คือเพิ่งอยากจะบอกว่าสูตรเนี้ยมันเป็นสูตรที่ ประหยัดเงินและมันได้ผลไข่ไก่เนี่ยมันมีวิตามินเนี่ยมากมายเลย วิตามิน A D B1 B2 และก็สารอาหารต่างๆ ส่วนน้ำมันมะกอกเนี่ยเขาจะช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นไม่ให้ ผิวเราหรือส่วนไหนก็ต่างๆเนี่ยแบบว่าแห้งกร้านมันจะกักเก็บความชุ่มชื้นเมื่อ2ตัวมารวมกันเลิศเหมือนเดิมค่ะ และพึ่งก็มีวิธีทำให้ทุกคนดูด้วยนะคะ แต่ก่อนไปดูวิธีทำพึ่งขอฝากไว้หน่อยค่ะ รีโวค่ะรีโวว่านหางจระเข้ <laughs> บริสุทธิ์ค่ะ สกัดแบบว่า 99.9% เลยนะคะ นำเข้าจาก USA แอริโซนานะคะ ตัวนี้ดีมากๆ ทาระหว่างวัน หรือจะทาเวลาไหนก็ได้ที่เราอยากจะทานะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ตัวนี้ค่ะ ทาตรงไหนตึงตรงนั้นจริงๆค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ
ก่อนอื่นก็เตรียมไข่แดงได้เลยค่ะ เอาแต่ไข่แดงนะคะ ไข่ขาวไม่เอาค่ะ และส่วนน้ำมันมะกอกก็เป็นน้ำมันมะกอกสำหรับใช้ผิวพรรณนะคะ หรือเส้นผมนะคะ ผึ้งก็จะใช้อัตราของน้ำมันมะกอกแค่1ช้อนชาเท่านั้นพอค่ะ และเราก็ผสมลงไปในไข่แดงนะคะ แล้วก็ตีให้เข้ากันค่ะ ตีไข่แดงกับน้ำมันมะกอกให้เข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันเลยค่ะ เมื่อตีไข่กับน้ำมันมะกอกแล้วมันก็จะออกหนึบๆนิดนึงนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาทำขั้นตอนต่อไปก็คือการมาร์กหน้านะคะ ก่อนมาร์กหน้าเราก็ล้างหน้าเราให้สะอาดค่ะ พึ่งก็จะป้ายไปแบบนี้นะ จะใช้ส้อมก็ได้หรือจะใช้มือก็แล้วแต่ที่เราถนัดค่ะ เดี๋ยวพึ่งคงจะต้องเปลี่ยนเพราะมีความรู้สึกว่ามันก็ไม่ถนัดนะ ใช้มือดีกว่า ก็ใช้มือจุ่มลงไปที่เนื้อไข่มาร์กนะคะ แล้วก็ลูบให้ทั่วหน้าค่ะ ลูบให้ทั่วหน้าไปเลย เน้นเน้นตรงไหนก็เน้นไปค่ะ จะทาให้หนาก็ได้นะ แต่ทางที่ดีเพิ่งคิดว่าทาให้หนาหนาหนาสักนิดนึงค่ะ ไม่ต้องบางมาก แล้วเราก็ทำการทิ้งไว้เนาะ เพิ่งจะทิ้งไว้ประมาณ 15 นาทีถึง 20 นาทีนะคะ เอาแบบว่าเนื้อมาร์คไข่ของเราเนี่ยมันแห้งตึง นะ เราค่อยมาล้างค่ะ เมื่อแห้งตึงได้จำนวนเวลาที่เราตั้งไว้แล้ว เราก็เอา นิ้วของเรานะคะ มาคลึงแบบนี้อีกทีค่ะ เนื้อมาร์คไข่ของเราเนี่ยมันจะลื่นนะคะ มันจะลื่น เราก็ทำการนวดการคลึง เอาง่ายๆคือนวดเพื่อบรรจงก่อนล้างนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาล้างหน้ากันเลย ก็จะประมาณนี้นะคะ
ค่ะ เหมือนเดิมค่ะ ขั้นตอนง่ายๆ ผึ้งก็ได้บอกไปหมดแล้วเนาะ และที่สำคัญเมื่อผึ้งล้างหน้าเสร็จ และนี่สิ่งที่ตามมาก็คือการแต่งหน้าแบบเบาๆของผึ้งนะคะ คือ การที่เรามาร์กหน้าเนี่ยอาทิตย์ละครั้งถึง2ครั้งเนี่ย หรือจะต่างๆสูตรต่างๆที่ทุกคนรู้ หรือจะสูตรของผึ้งก็ตามนะ เวลาผิวหน้าเราดีเนี่ย การแต่งหน้ามันก็ง่ายง่ายมากค่ะ เหมือนอย่างผึ้งเนี่ยก็เหมือนเดิม อย่างที่ผึ้งเคยบอกทุกคลิปนะคะว่า คิ้ว ตาปากคือแค่นั้นจบ มันเป็นอะไรที่แบบว่าโอเคนะคะ ผลิตภัณฑ์ดีๆแพงๆมันก็ดี แต่สำหรับผึ้งก็อยากจะแบบว่าช่วยทุกคนประหยัดกระเป๋าเงิน พยายามสรรหาอะไรที่แบบว่าราคาถูกๆเบาๆแล้วมันได้ผลจริง และก็แบบปลอดภัย เอาง่ายๆคือธรรมชาติ ผึ้งจะเน้นธรรมชาติซะส่วนใหญ่นะ นั่นแหละค่ะ สูตรที่ผึ้งนำมาแนะนำวันนี้ก็คือไข่ไก่ผสมน้ำมันมะกอก เอามามาร์กหน้านะคะ หน้ามันจะแบบเขาเรียกอะไรอะใสขึ้น มันไม่ขาวแบบว่าโอ้โหอลังการนะคะ มันจะค่อยๆใส แล้วก็กักเก็บความชุ่มชื้นไม่ให้ผิวหน้าเราแห้งหยาบกร้านนะคะ สูตรนี้นะคะ และผึ้งก็อยากจะให้ทุกคนลองทำดูค่ะ ทำสูตรไหนก็ได้ที่ผึ้งนำมาแนะนำเนี่ย ทำอาทิตย์ละ2ครั้งวนเวียนกันไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ หน้าเราจะได้รับสารอาหารที่แบบว่าจากธรรมชาติที่แบบว่าปลอดภัยนะคะ หน้าเราเนี่ยต้องการสารอาหารมากที่สุดค่ะ แต่เราไม่รู้ตัวหรอกว่ามันต้องการมากแค่ไหน เพราะแต่ละวันเราจะเจออะไรต่อมีอะไรเนี่ยทั้ง แต่ช่วงนี้คงไม่ค่อยได้เจอนะ เพราะว่าทุกคนอาจจะถูกกักตัวอยู่บ้านใช่ไหม ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะ สูตรนี้ดีจริงๆค่ะ ผึ้งกล้าการันตีว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ผึ้งนำมานำเสนอเนี่ย มันปลอดภัยและก็ดีจริงๆ เพราะผึ้งเองก่อนจะมารีวิวหรือจะมาทำมาร์กหน้าไม่ว่าจะอะไรแล้วแต่ผึ้งจะต้องทดลองก่อนทุกครั้งไป โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ ลองไปทำกันดูนะคะ จะได้สวยใสแบบว่า แบบผึ้งนี่แหละค่ะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ